กราบสวัสดีนะครับ
ร้อยหนึ่งสองร้อยแปดร้อยกับเป็นงาน
อ่าเซียนแหเซียนสะดุ้งนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับทุกชมรมทุกไข่คณะนะครับของ
นะ
แหสะดุ้งนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เมื่อนี้พ้อกันอีกนะครับครับผมนะครับเกตสกลคนสว่างนะครับผมเนาะ
ให้ให้เลือกแบตมัดประตู
มาทำการนะครับ
มิตรภาพนะครับ
ลงป่านะครับลงป่าหาป่าอยู่บ้านท่าเสียวนะครับผมเนาะอยู่สร้างคอมนะครับเนาะอยู่
เองนะครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ
เราสอบถาม
เอาห้า สี่ เอาเตรียมตัวเด้อผู้ใดบ่ได้ได้แหก็ได้ได้แหไว้ <laughs> เตรียมตัวครับเตรียมตัว เอาคือฟ้าวานเถอะเนาะหองก็สินับทอดสักอันนะอันนะ สี่หนึ่งเอาสาม เป็นไดคณะกรรมการเขาตรวจหัวใจแล้วยกมือฉายไฟนะ
ครบหรือครบหรือยังเนาะคณะกรรมการตานั่น
เอาสอง
เห็นบ่เห็นเบิดบ่เบิดก็จะได้วานบ่บัน
เอาหนึ่งเอาเลยมา
ไป
โอ้ ย
เอาหมอลำขึ้นบัด
เที่ยวไปใจล้อมอไซค์ไปส่งลุงหัวไฟเลยนะยางมาจนปวดขา นี่ว่าผู้ใดอ่ะ พอผู้ใดครับ เอามอไซค์ไปส่งผมหัวไฟ
มื้อนี้มาเป็นตากล้องให้หนุ่มสกลคนสว่างเด้อมื้อหนึ่งจ้ายายมื้อนี้มายายมาเป็นตากล้องให้เพิ่น มาลุ้นเบิ่ง
เอาพี่น้องเอา
จะได้บ่ได้
ตามอัธยาศัย
มาลุ้นนำกันเด้อจ้า
โชคไผโชคมันหมานไผหมานมันเด้อพี่น้องให้ได้สุขหูสุขคนครับผม
ผู้ใดผู้ใดป่ามันพูดแล้ว
ปลายังปลายังจ้า
ปลายังตา
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกว่ะ
ปลา
เออ
ปลาบึกปลาบึก
มาแล้วเออ
เขาเรียกปลาบึกใหญ่
แมน
เออนี่ละ ปลาเป๊ะๆปลาบึกใหญ่
คือคือยัง
ไทยไทย
ตั้งคนเนาะ
นั่นนั่นเปิดมาแล้ว
ปักเนปวดขนาดนี้ปักเนอผมปีปวดอยู่สามเดือนมาก็จะเศร้า ไว้ตาตั้ม
เออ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 มันสีแดง
จอย
นี่แหละมันสีเต้า
ปลาก็เรียก
ได้ปลาขึ้นมาเลยจ้ะตัวบักใหญ่
ขึ้นมาแล้ว
ปลายังจ้า
ถวาย
ปลาบึกใหญ่ขึ้นมาปลาบึกใหญ่
ปลาบึก หักปลาตาหัก เอาแกะออก เดี๋ยวตามันเศร้าเมียก่อนให้มันดิ้นกันตาตา
ป้าเบิ่งป่าพ่อมึง สิให้เบิ่งเป็นตะวันซ่อนบ่เดี๋ยวเด้อ
แหหาเส้นเดี๋ยวนี้
ได้ตัวเดียวซ้ำนี่ละตู้